ในส่วนของตัวที่มาบ่อยที่สุดระหว่างหลักหน่วยและหลัก10นะครับมีตัวไหนบ้างก็คือเลข 51 นั่นเองครับจับคู่วินได้ประมาณนี้นะครับหลักหน่วยตัวที่มาบ่อยที่สุดนั่นคือเลข1ครับเลข1มา5ครั้งในปีนี้นะครับในส่วนของ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่ก็มาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เรามาดูเลขสถิติย้อนหลังในปี 2568 ตัวไหนที่น่าสนใจและตัวไหนที่น่าลงทุนจำเพาะเจาะจงนะครับผมจะพูดเรื่องของเลขสถิติย้อนหลังในปี 2568 นี้ว่ามีตัวไหนที่ไม่เคยมาเลยและมาบ่อยที่สุดพร้อมกับมาแค่ครั้งเดียวจำเพาะเจาะจงล่างอย่างเดียวครับ มาดูเลขสถิติย้อนหลังในปี 2568 นะครับจำเพาะเจาะจงเลขล่างอย่างเดียวหลักหน่วยมีตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดหลัก10ตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดและไม่เคยมาเลยในรอบปีนี้ครับมาดูในส่วนของเลขที่ไม่เคยมาเลยในปีนี้ครับหลัก10หลักหน่วยครับ มาดูตัวเลขหลักหน่วยกันก่อนนะครับหลักหน่วยที่ไม่เคยมาเลยนั่นคือเลข9ครับเลข9ที่ไม่เคยมาเลยนะครับในรอบปีนี้ในส่วนของเลขหลัก10กันบ้างหลัก10ที่ไม่เคยมาเลยในรอบปี 2568 มีตัวไหนครับมีเลข1และเลข4ครับเลข1กับเลข4ที่ไม่เคยมาเลยทีนี้เราไปดูตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดในรอบปีนี้ครับ ตัวที่มาบ่อยที่สุดหลักหน่วยครับหลักหน่วยตัวที่มาบ่อยที่สุดนั่นคือเลข1ครับเลข1มา5ครั้งในปีนี้นะครับในส่วนของเลขหลัก10กันบ้างหลัก10ที่มาบ่อยที่สุดนั่นก็คือเลข5ครับเลข5เนี่ยมา6ครั้งนะครับ มาดูตัวเลขที่มาแค่ครั้งเดียวนะครับในส่วนของหลักหน่วยและหลัก10ล่างครับหลักหน่วยและหลัก10ล่างที่มาแค่ครั้งเดียวหลักหน่วยกันก่อนครับหลักหน่วยมีตัวไหนบ้างครับหลักหน่วยมี2 4 5 และ8ครับ2 4 5 และ8นี่คือหลักหน่วยที่มาแค่ครั้งเดียวในรอบปีนี้ครับในส่วนของหลัก10กันบ้างหลัก10มีแค่2ตัวนะครับที่มาแค่ครั้งเดียวครับนั่นก็คือเลข7และเลข5นั่นเองละเลข7กับเลข5มาแค่ครั้งเดียวในปีนี้ครับ ที่เราพูดถึงคือเลขสถิติย้อนหลังนะครับในปี 2568 ล่างอย่างเดียวเฉพาะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับมาดูว่าตัวไหนที่น่าสนใจเมื่อเราจับคู่จำเพาะว่าเฮ้ยตัวที่ไม่เคยมาเลยในรอบปีนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าในงวดนี้1พฤศจิกายนนี้เขาจะมาถ้าเขามาจะมาตัวไหนที่เราพูดถึงทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราจะแยกเป็นกลุ่มจำเพาะ 3 กลุ่มเท่านั้นก็คือกลุ่มแรกในชุดแรกก็คือตัวที่ไม่เคยมาเลยไปจับคู่กันและในตัวที่ 2 ก็คือตัวที่มาบ่อยที่สุดก็ไปจับคู่เฉพาะตัวที่มาบ่อยที่สุดและในกลุ่มที่ 3 ในชุดที่ 3 ครับคือตัวที่มาแค่ครั้งเดียวในรอบปีนี้ก็ไปจับคู่จำเพาะเจาะจงว่าตัวในกลุ่มของเลขที่มาแค่ครั้งเดียวอาจเป็นไปได้ว่ายกระดับขึ้นมาจากมาแค่ครั้งเดียวมาเป็นครั้งที่ 2 ในรอบปีนี้คือในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนั่นเองครับ ชุดแรกก่อนนะครับชุดแรกในส่วนของตัวที่ไม่เคยมาเลยถ้าเราจับคู่ระหว่างหลักหน่วยและหลัก10เนี่ยเข้าด้วยกันจะมีตัวไหนบ้างจับคู่วินตัวที่ไม่เคยมานั่นก็คือเลข1949ครับ1949ตัวที่ไม่เคยมาจับคู่วินได้แบบนี้นะครับในส่วนของตัวที่มาบ่อยที่สุดระหว่างหลักหน่วยและหลัก10นะครับมีตัวไหนบ้างก็คือเลข51นั่นเองครับจับคู่วินได้ประมาณนี้นะครับชุดที่3ครับชุดที่3เป็นชุดตัวเดียวที่มาครั้งเดียวในรอบปีนี้เราไปจับคู่วินอาจจะเยอะหน่อยนะครับซึ่งในหลัก10จะมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ7กับ9แต่ในส่วนของหลักหน่วยเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันก็คือเลข2เลข4เลข5และเลข8ซึ่งเราจะจับคู่เนี่ยมันจะเยอะให้แม่ๆป้าๆพี่ๆและท่านผู้ชมที่ดูอยู่ไปคัดเลือกเอาเองนะครับผมขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น72 74 75และก็78ในส่วนของเลข9เนี่ย92 94 95และ98นั่นเองนะครับในส่วนของตัวเลขที่ให้มาคือเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตัวไหนที่เฮ้ยเป็นเลขดังก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับในส่วนของแม่ๆป้าๆพี่ๆที่ดูอยู่นะครับใครชอบตัวไหนยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ก็มาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ